หนุ่มเผยความจริงเบื้องหลังการพนันออนไลน์เลิกเล่นซะก่อนหมดตัว เว็บการพนันเกลื่อนเน็ตเปิดไปทางไหนก็โผล่ขึ้นมาจนหลายคนต่างวิตกกังวลว่าสักวันจะกลายเป็นทาสของมันหรือไม่ วันนี้มีเรื่องราวของหนุ่มคนหนึ่งครับซึ่งเป็นทั้งโปรแกรมเมอร์และแฮกเกอร์ได้ออกมาแฉหมดเปลือกเผยเบื้องหลังการพนันออนไลน์โดยเขาบอกว่าให้เลิกเล่นซะเพราะไม่มีใครรวยจากการเล่นพนันออนไลน์บนโลกออนไลน์ได้มีการแชร์เรื่องราวของหนุ่มคนหนึ่งครับโดยเขาเป็นทั้งโปรแกรมเมอร์และแฮกเกอร์ครับเขาได้ออกมาแฉเบื้องหลังการพนันออนไลน์ที่กำลังมอมเมาคนไทยหลายคนต่างสูญเสียเงินกับมันมานักต่อนักแล้วโดยหลังจากที่เขาได้เข้าไปร่วมงานคลุกคลีกับวงการจนได้รู้ลึกถึงเบื้องหลัง เขาจึงได้ออกมาเตือนและขอให้เลิกเล่นซะโดยเขาบอกว่าผมเป็นคนคำนวณโปรแกรมและวางโปรแกรมทั้งระบบออนไลน์และออฟไลน์เชื่อผมนะพี่น้องคนไทยเลิกซะผมไม่อยากให้คนจีนโกยเงินคนไทยออกนอกประเทศและพี่น้องคนไทยของผมต้องมานั่งเป็นหนี้เป็นสินผมกำลังโดนซื้อตัวไปอยู่ที่ฮ่องกง จำไว้ให้ดีๆไม่มีใครได้เงินจากการพนันผ่านคอมพิวเตอร์พวกผมทำงานกันเป็นทีมเงินเดือนผมแตะแสนกันทุกคน ถ้าเขาเสียให้คุณเขาจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าแรงพวกผมเลิกซะนะทั้งนี้เขาได้เผยภาพตัวเขาเองพร้อมทั้งเบื้องหลังการทำงานซึ่งดูแล้วก็เป็นทีมอย่างที่เขาว่าจริงๆครับเขาให้ข้อคิดว่าขนาดเล่นกันสดๆตัวต่อตัวยังโกงกันได้ แล้วนับประสาอะไรกับการเล่นออนไลน์ถึงคุณจะเล่นได้ในตอนแรกแต่พอเล่นนานๆไปก็ถูกดึงคืนหมดเพราะโปรแกรมได้คำนวณมาทั้งหมดแล้วเมื่อเรื่องราวของเขาถูกแชร์ออกไปต่างได้รับความสนใจเป็นอย่างมากชาวเน็ตพากันแชร์เรื่องราวของเขาจนเขาเองก็ตกใจว่าไม่คิดว่าจะมีใครสนใจมากขนาดนี้หลายคนต่างขอบคุณที่กล้าออกมาเปิดเผยความจริงเพื่อเตือนคนไทยที่กำลังคิดจะรวยทางลัดทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่นำมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับดูจบแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยครับอย่าลืมกดติดตามช่องเราพร้อมทั้งกดกระดิ่ง เพื่อรับเรื่องราวใหม่ๆก่อนใครขอบคุณครับ